วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกอภิรักษ์ เพิ่มชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร Cha-am และข้าราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธร Cha-am ร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอ Cha-am ร่วมบูรณาการกำลัง ปล่อยแถวเปิดปฏิบัติการ กวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealers ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด ตามนโยบายรัฐบาล ผลการปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealers ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปผลการปฏิบัติงานป้องกันปราบปราม จับกุมผู้เสพจำนวน สามสิบเอ็ด ราย จับกุมผู้ครอบครองจำนวน สิบหก ราย จับกุมผู้จำหน่ายจำนวน สอง ราย ของกลางแบ่งเป็นยาบ้าจำนวน สี่พันห้าร้อยสี่ เม็ด ยาไอซ์ สามสิบแปดจุดหกเก้า กรัม อาวุธปืนจำนวน สอง กระบอก พร้อมเครื่องกระสุน สรุปผลการปฏิบัติงานสืบสวน จับกุมผู้เสพจำนวน ยี่สิบห้า ราย จับกุมผู้ครอบครองจำนวน หก ราย จับกุมผู้จำหน่ายจำนวน สอง ราย ของกลางแบ่งเป็นยาบ้า หนึ่งร้อยสิบเก้า เม็ด ยาไอซ์ หนึ่งจุดหกสอง กรัม ปืน หนึ่ง กระบอก รวมผลการจับกุมทั้งสิ้น ผู้เสพ ห้าสิบหก ราย ผู้ครอบครองจำนวน สามสิบสอง ราย ผู้จำหน่ายจำนวน สี่ ราย และพกพาอาวุธ เครื่องกระสุน โดยไม่ได้รับอนุญาตจำนวน สาม ราย โดยมีของกลางดังนี้ ยาบ้า สี่พันหกร้อยยี่สิบสาม เม็ด ยาไอซ์ สี่สิบจุดสามหนึ่ง กรัม ปืน สาม กระบอก สถานีตำรวจภูธร Cha-am ยังคงดำเนินการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเสมอมา และจะทำต่อไป เพื่อความสงบและความผาสุกของพี่น้องประชาชนชาว Cha-am No drugs, no dealers, make your life better.